ตรงนี้ผมใส่บ่วง เอ้ย ติด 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 หัน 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 ตายบ่วงจนได้ ได้ ได้ อู้ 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 ชม ดูนี่ครับ ติดหนูสิงสองตัวครับผม ดับเบิลคี ดับเบิลสิงนะครับผม <laughs> โอ้ย เนาะ หน่อยเดียวครับผม นี่ ตัวใหญ่ครับ โอ้โห อุ้ย ดาวนี่ทำงานครับผม นี่ ตัวงามครับผม ว้าย เป็นหนู เอาละครับผม สวัสดีในยามค่ำคืนเนาะ วันนี้ก็มาเปิดคลิปในตอนกลางคืนกันเลยนะครับผม พอดีว่าตอนมาดักไม่ได้เอาโทรศัพท์มา <laughs> มายามหนูครับผม ไปลุ้นดูครับ นี่ ยังเงียบอยู่ครับผม ก็มากับพ่อครับผม แต่ว่าพ่ออยู่อีกฟากคะแนนหนึ่งเนาะ <laughs> ก็ตักมานู่นครับ มาซ้ำไม้เก่าๆนี่นะครับผม เมื่อวานนี้ ไม้วานนี้แหละครับ ดักไปตั้ง 30-40 อัน ว่าหนูติดไปแค่จักตัวหนึ่ง 10 ตัวครับ โอ้ย ลองมาซ้ำดูจักหน่อยเถอะนะ อ่ะ เดี๋ยวอันไหนมีอาการที่ถ่ายดูครับผม ไป นี่นะครับผม ผมมายามก็เป็นอย่างนี้เด้ ดูรอยทางวิ่งไปนะ เจนคลิปครับ นี่ แต่ผมมายามกับหนูสิงกวนครับผม เอา ปลดตักไว้ก่อนครับ ยามกันต่อเนาะ ครับผม สวัสดีครับผม เช้า 6 โมงครึ่งนะครับ แต่ว่า โอ้ ในกล้องมันอาจจะดูสว่างนะครับผม แต่ว่าภายนอกนี่ โอ้ย ครึ้มครับ ฝนก็ปรอยครับผม แต่ว่าฝนปรอยแรงนี่ก็น่าจะได้ปิดคลิปแล้วครับ <laughs> ไปครับผม ยามกับเหล็กเอง ยาม คืนนี้บ่ได้จักตัวดอกครับ อย่าใส่ทั้งกับเหล็กเด้อ ใส่ทั้งบ่วงให้พร้อมเนาะ ตอนคืนเนี่ยเอาบ่วงมาใส่ไว้ 10 กว่าอัน 10 กว่าหลัง ไปครับ เดี๋ยวสายไหนมีอาการถ่ายดูครับผม ครับผม อันแรก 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 มา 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 ลุ้น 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 ชึบ อุ้ย กับลั่นครับ โอ้ย อันนี้ลั่นตั้งแต่ตอนกลางคืน กลางคืนก็ลั่น เช้าก็ลั่นครับ โอ้ย ตาย เอาละครับผม ลองไปดูทางนี้ต่อ เดี๋ยวผมใส่แต่หัวมุมนี่ครับ ไปนู่น ทิวหญ้าจะตายนู่นครับ ยาวจวดไปนู่น ต้นปอกกระสานู่นครับผม ต้น <laughs> ก็มาซ้ำไม้ครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เข้าไปดักข้างในนี่ เป็นป่าข้าวโพดด้วยกันเนาะ ไหนมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมใส่บ่วง เอ้ย ติด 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 หัน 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 ตายบ่วงจนได้ ได้ ได้ อู้ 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 โอ้ เอาเดี๋ยวจับก่อนครับผม จับก่อน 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 ผมออกมาแล้วครับ ได้หนูมาใส่ท่อผมอีกหนึ่งตัวละ จักเป็นหนูตัวผู้ตัวเมียนี่ หนูตัวผู้ครับ อ่ะปลดใส่ถุงครับผม ไป แต้มแรกมาแล้วครับ จะใส่ท่อแล้วครับ มาครับ ใส่เลยครับ เอา โอ้ หนูท้องขาวอีกแล้ว <laughs> ตาย เมื่อวานนี้ก็หนูท้องขาวครับ ติดอันนี้ ให้ดูตัวดู เฮ้ย ขี้หมาแห้ง เอา ยังบ่ตายสำหรับปลดปล่อยไปครับผม ครับ ปล่อยไปครับ ไป ต่อ ไหนล่ะ นี่ มองนี่ ไกลๆ ครับ อ๋อ ได้ละ อ๋อ ครับผม คือหมุนดิปุ๋ย โอ้ นี่ ของผมเดาตรงนี้ครับ <laughs> มาติดนะครับผม ไป ตามมาต่อดีกว่าครับ ได้เนาะ ใกล้ๆ นี่ครับ สำรวจดูออกมาไหม โอ้ย ไม่ออกครับผม รอยอย่างดีนะ รอยทางวิ่งนี่เตียนคิกนะ ตัว ไม่ออก ไม่ออกก็ไม่เป็นไร มันก็ต้องมีครับผม เบิ่งดู โอ้ ลั่นผิดครับ <laughs> ดูเถอะ ดูรอยมันวิ่งดูตรงนี้ครับ รอยโกยออกเนี่ยใหม่เลย ครับ เล็กก็รถผิด ไปครับผม ยามมาต่อครับ ใกล้ๆ กันนี่แหละ ไปครับผม อยากจะถ่ายให้ดูก่อนเนาะ โอ้ นี่ครับผม หนูสิงอีกแหละ โอ้ ตาย ไหนอันนี้ล่ะ นี่ก็รถผิดครับ นี่บ่วงครับ อันนี้ โอ้ นี่ก็หนูสิง อันนี้บ่วงครับ แล้วผมค่อยกลับมากู้ ถ่ายดูให้หมดก่อนครับ ตรงนี้ตักลงไว้สองอันครับผม ที่ว่าติดแล้วเหลือแต่ครึ่ง เหลือครึ่งตัวเนาะ ตาย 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 รอยอย่างดีติดหนูสิงผม ลักบ่วงยังตั้งตรงมุ้งอยู่ครับ ไป หม่องนี้มีสามอัน โอ้ย ไม่มีดิ้นเลยครับ ปกติดีครับ อันหนึ่งอยู่ข้างหน้า ปกติดีทั้งสามอันเลยครับผม เดี๋ยวเก็บกันครับผม ไป มีอันไหนมีอาการที่ถ่ายดูอีกเนาะ ครับผม เดินเข้ามาหมอบกระแตนี่ครับผม หน่อยเดียวเนาะ หมอบครับ <laughs> ตัวงามเลยครับผม ใส่แล้วก็ไม่ได้ติดบ่วงเนาะ โอ้โห หนู ลูกหนูปุ๊กครับผมนี่ ไป ยามกันต่อครับ มาแล้ว อีกแต้ม อันนี้เป็นอะไรนี่อ๋อบ่วงครับผมยังอยู่ดี ชม ดูนี่ครับ ติดหนูสิงสองตัวครับผม double คี double สิงนะครับผม <laughs> โอ้ย เนาะ ติดสองอันเลย double เอาตัวใหญ่ๆก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปก่อนครับ บ้าแน่นอนแถว เขากินสองตัวกับติดสองตัวน่ะ ไปครับ ไปกันต่อครับ แต่เยอะอยู่หน่อยเดียวครับผมนี่ ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ดาวนี่ทำงานครับผม ว่าพอผมมาใส่พอไม่เคยติดเลยว่ะ อันนี้ผมมาใส่ดาวนี่ฉีด แม่หมอบกระแตเลยครับผม โอ้โหนี่ตัวเป่งมันติดจนได้นี่ เยอะๆใหญ่ครับ ไป ต่อ อีกหลายอันอยู่ นี่ผมใส่บ่วงครับ แต่ไม้ผมหายไปไหนก็ไม่รู้ เห็นดิ้นดิ้นครับ เห็นดิ้นดิ้นครับนี่เฮ้ย โอ้ มาแล้วครับ นี่ไง ตัวงามครับผม ว้าย เป็นหนู หนูปุ๊กครับผมตัวผู้ ตัวผู้อยู่ดีครับ บ่าเก็บครับผม เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับ นู่นครับผมยามมาละกี่เมื่อไหร่แหละ หนูกำมาที่ครับผมติดหนูบ่วงครับ ตัวที่สามครับ เก็บครับผม กลับอยู่ข้างในก็ไม่เอาเลยครับ ไม่ต่อครับผม หยิบไม่มีกันเนาะครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อน ธรรมดาครับปกติตกครับ อันสุดท้ายแล้วครับผม มองดีเด็ด โอ้ใช้ตุ๋ยครับ เงียบกิ๊บครับผม เอ้า นี่ก็ได้หนูกลับมาสองหางเนาะแล้วก็ได้หนูบ่วงอีกสามแต้มครับผม เป็นห้าครับวันนี้แต่ว่าใส่งามๆเลยครับ เดี๋ยวเด้อไปดูผลงานกันครับผมหัวข้าวโพดฉีดดาวนี่ครับ เผื่อใครอยากรู้สูตรเนาะ ดาวนี่กับสีแดงครับผม นี่หนูที่ใดครับ นี่ โอ้โห งามครับผม ตัวคือขยุนี่ตัวนี้ นี่ แล้วก็ได้ดูบ่วงอีกครับผมไม่อยากเอามาครับมันกระโดดปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเนาะแล้วมันก็กัดกันด้วย มันจะช้ำนะเนาะครับ จะเอาไปใส่ท่อเลี้ยงมาต่อนะครับผม เอานี่ก็ได้ขัวแล้วครับผมได้ทอดละสองตัวนี่ ไปขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม โอ้ได้แล้วครับผมนี่ โอ้โห เอ้ยผมจะแคปตั้งไหนนอนนี่ แคปจอยครับผมเอาไปทำปกคลิป <laughs> ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะครับผมงวดหน้าจะไปป่าไหนก็จะถ่ายดูครับผมไปขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ